สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อไพ่บอกอะไรกับคุณเรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งนะไพ่บอกอะไร The World ไพ่บอกว่า The World The World คำพูดของไพ่นะ The Tarot say The World คือต้อนรับความสำเร็จทุกเรื่องราว เพราะฉะนั้นราศีกุมตอนนี้นะ เตรียมตัวนะครับ ต้อนรับความสำเร็จเลยครับ ไม่ว่า จะเรื่องใดมันมีความสุขความน่ายินดี มาถึงคุณแน่นอน ความสุขความน่ายินดีนั้น มันคืออะไร ทำไมถึงบอกเรื่องนี้กับคุณ เรามาดูกันว่าทำไมถึงบอกเรื่องนี้ ไพ่ทาโร่ทำไมถึงบอกว่าเราจะมีความสุขให้เตรียมพร้อมรับความสุข ไพ่บอกว่า ก็เพราะเธอ เก็บตัวมานานแล้ว เก็บตัวนะไฮพิเทสไม่สามารถรู้ได้ทุกสิ่ง มันเป็นความลับที่ซ่อนเร้น บางสิ่งบางอย่าง มันก็เป็นรางวัลชีวิตสำหรับเธอสำหรับรางวัลชีวิตสำหรับคุณ นะ ไพ่บอกมาเป็นแบบนี้นะ เตรียมพร้อมรับความสุขความสำเร็จเพราะเธอรอคอยมานานแล้ว นะ เธอไม่สามารถที่จะรู้ได้ทุกสิ่งอย่างหรอก โชคของเบื้องบน ความสุขเธอไม่รู้หรอกว่าความสุขจะมาตอนไหน แต่ตอนนี้เตรียมเลย เธออาจจะเก็บตัวมานาน เก็บงำอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ถึงเวลาแล้ว ผู้อยู่เบื้องหลัง ก็จะได้รับโอกาสที่จะมีความสุขกับเขาด้วยเช่นกัน นะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า เรื่องที่บอกเนี่ยไอ้เรื่องโอกาสเรื่องความสำเร็จเนี่ยต้อนรับความสำเร็จเนี่ย เรื่องเนี้ย เรื่องที่บอกส่งผลอย่างไรกับคุณ ส่งผลอย่างไร ส่งผลเป็นเมจิเชียนเนี่ย ข่าวสารข้อมูล ความสามารถจะช่วยให้สำเร็จ ส่งผลอย่างไรกับคุณล่ะ ให้คุณได้รับข่าวดีไงคุณก็จะมีโชคดีมีข่าวดีกับเขาด้วยเช่นกัน The World High Priestess Magician นานแค่ไหนแล้ว ที่บางคน ไม่เคยได้รับข่าวดีกับเขาเลย อย่างน้อยๆขอจังหวะโอกาสในช่วงนี้ มีข่าวดีๆกับเขาบ้างเถอะ ไพ่ทาโร่ก็จะบอกอารมณ์ประมาณนี้นะ คุณควรทำเช่นไร เอาละสิถ้าฉันได้รับข่าวดี ฉันต้องเตรียมรับความสำเร็จฉันต้องทำอย่างไรเหรอ ไพ่บอกว่า ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนัก ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นแหละ ถึงเวลามันมาก็มาเอง คุณไม่ต้องทำอะไรคุณอยู่เฉยๆไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปคาดหวังรอความหวังหรือว่าจะไปมโนอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเลย สามดาบ อยู่เฉยๆเลยปักใจไว้อยู่เฉยๆเลย ไม่ต้องไปหวังอะไรทั้งนั้น ไพ่บอกมาประมาณนี้เท่ากับว่าคุณก็ไม่ต้องทำอะไร พอคุณรู้ว่าคุณจะได้รับโอกาสความสำเร็จ คุณจะมีโชคมีลาภคุณไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะถึงเวลามันมาเอง แล้วไม่ต้องไปคาดหวังด้วยว่าจะได้แบบนั้นจะได้แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สมหวัง ใบที่ห้าทำแล้วแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไร ทำแล้วทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไร สี่ดาบ ปล่อยวางทุกเรื่องแล้วทบทวน ปล่อยวางทุกเรื่องนะ แล้วทบทวนให้ลึกซึ้ง เอาละสิ เอาละสิมันหมายความว่าไงช่วยแปลให้หน่อยสิ ทำแล้วแนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไง สี่ดาบมันไม่ต้องเหนื่อยแล้วไงมันเป็นถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พักผ่อนไง ได้คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ได้คิดทบทวน นะ แสดงว่าถ้าคุณเหนื่อยลำบาก ถึงเวลาแล้วที่คุณจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะมีโอกาสความสำเร็จแล้วก็ได้พักกับเขาเสียทีหนึ่ง เหนื่อยมานานลำบากมานาน ถึงเวลาที่จะสบายกับเขาบ้าง ราศีกุมภ์ เตรียมรับข่าวดีนะครับแต่ไม่ต้องไปคาดหวังว่าข่าวดีนั้นคืออะไร ไม่ต้องไป ตั้งรอไม่ต้องตั้งเป็นรอไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นถึงเวลามันมาเอง แค่เพียงรู้ว่าเตรียมตัวรับความสำเร็จถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พักผ่อน เหนื่อยมานานลำบากมานาน ใช่ไหมไฮพิเทสนี่มัน เป็นผู้เก็บงำความลับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนที่ไม่สนใจไม่มีใครสนใจเลยไฮพิเทส ใช่ไหมต้องเก็บตัวอยู่คนเดียวอยู่ในซอกอยู่ในหลืบอยู่ในมุมมืด ถึงเวลาแล้วที่ได้ พักผ่อนแล้ว ไม่ต้องมาแบกรับอะไรต่างๆนานา เนาะครับโอเค ราศีกุมภ์ประมาณนี้นะแต่ด้วยบุคลิกของราศีกุมภ์ผมว่า คุณเองไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครหรอกละแล้วมันขี้รำคาญ มันขี้รำคาญ ราศีกุมภ์นะ แล้วก็เป็นคนเบื่อง่ายไม่ต้องอยู่อะไรกับใครมากเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำนู่นเดี๋ยวก็ทำนี่ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน อย่างที่บอกเคยบอกหลายๆคลิป ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง มันอะไรที่มันเป็นของคุณนะถึงเวลาแล้วมันก็เป็นของคุณ คุณไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปเหนื่อยยากลำบากไปเสาะหามาจาก ที่อื่นแดนไกลไม่ต้องไปเอาของคนอื่น ถึงเวลาแล้วมันมาเอง มาแล้วมาแบบนิ่มๆสบายๆฝากไว้แค่นี้นะครับ จบแล้วนะราศีกุม ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ